วันนี้เราเพจ JK ถักเชือกนะครับ จะมาสอนเทคนิคการพันห่วงแบบที่สองกันนะครับ ห่วงใหญ่ที่สองจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบสองห่วงใหญ่ นี่คือเทคนิคแบบนี่คือแบบที่สองนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คือวันนี้จะใช้เป็นห่วงเก้ามิลอย่างหนาสแตนเลสอย่างดีนะครับ แล้วก็เชือกเทียนเบอร์สองนะครับ เทคนิคแรกนะครับ คือเราต้องเอาด้านสั้นนะครับ พับงอครึ่งหนึ่งนะครับพับพับอย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้นะครับ ก็สอดไปด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของห่วงนะครับ สอดขึ้นบนนะครับ ก็เอาเส้นเล็กเข้าก่อนนะครับ สอดเข้าไปในห่วงแล้วก็เส้นใหญ่สอดไปตามนะครับสอดนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือเส้นเล็กจะอยู่ด้านล่าง เส้น เส้นสั้นจะอยู่ด้านล่างครับ เส้นยาวจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่เราก็พลิกกลับด้านนะครับ ต้องพลิกกลับด้านนะครับ ให้เส้นสั้นนะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็เส้นยาวอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราใช้เส้นยาวนะครับ สอดเข้าไปด้านล่างนะครับ สักจากบนลงล่างนะครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึงๆ เป็นแบบนี้นะครับ ดึงให้ตึงๆ จากบนลงล่าง เชือกเราตัดขนาดความยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ จะมันจะพอดีกับห่วง สองเซนแล้วก็เราจากเชือกนะครับ จากยาวนะครับ จากล่างขึ้นบนนะครับ ล่างขึ้นบนนะครับ เราก็ดึง ดึงต้องดึงให้ตึงนะครับ มันจะได้สวย ถ้านั้นมันจะงอดึงก็ดึงให้ตึงนะครับ เอานิ้วกด เอานิ้วกดหน่อย ดึงตึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จากบนลงล่างครับ จากล่างขึ้นบนครับ ล่างขึ้นบน ดึงให้ตึงนะครับ เส้นยาวนะครับ ล่างสอดจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็เอาเข้าห่วงนะครับ เอาเข้าตรงห่วงนี้นะครับ สอดไปในห่วงนะครับแล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็จัดหน่อย จัดให้มันตรงๆหน่อยนะครับ เอานิ้วกด จากทำไปเรื่อยๆนะครับ สอดจากล่างขึ้นบนแล้วก็ลงห่วงนะครับ จากบนลงล่างนะครับ เราทำวิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชินแล้วก็เร็วสอดเร็วได้ครับ ชินมือเทคนิคก็แค่ง่ายๆ แค่แค่ จุดเริ่มต้น ถ้าเริ่มต้นเราได้ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรครับ จับเทคนิคได้คือจาก สอดเข้ารูก็คือจากล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็เอามือเอานิ้วเอาบีบบีบให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ให้มันได้ส่ง ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงรอบมัน เชือกอย่าลืมนะครับ ตัดประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรครับ ยี่สิบสอง เซน จนมันติดเลยนะครับ ร้อยจนมันติดตรงนี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามเพจ JK ถักเชือกด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือน เห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังอันนี้นะครับ เราจัดทรงให้มันสวยๆหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็พลิกกลับด้านนะครับ พลิกกลับด้าน แล้วกาวตาช้างนะครับ ฝาส้มนะครับ ใช้ฝาส้มเท่านั้นนะครับ สีอื่นจะเป็นคราบขาวครับ มาแตะไปนะครับ แตะไปรอบ แล้วเราก็เอาวางไว้นะครับ รอให้กาวมันแห้ง ทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเอาเช็ดชู่นะครับ เช็ดตรงฝาหัวฝากาวนะครับ มันได้ไม่ติดกับ ได้ไม่ติดกับฝาครับ อ่า พอเราแห้งแล้วนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนตัวนี้เก็บไป รอมันแห้งนะครับ พอมันแห้งแล้วนะครับ ตัดแบบเดิมครับ ตัดตรง ได้ที่มันเกินมานะครับ ตัดทีละเส้นครับ ไม่ต้องรีบ แล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับ ลนบางๆนะครับ อย่าลนนานว่าเดี๋ยวไหม้ครับ แค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อย่าลืมฝากติดตามเพจ JK ถักเชือกด้วยนะครับ อันนี้เราก็เวลาเรา เราถักเข้ากับเชือกเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เทคนิคคือเวลาเราใส่เสร็จเราค่อย เสร็จงานเรียบร้อยเราหยอดกาวรอบๆนะครับ พอเสร็จงานปุ๊บ เราทำเสร็จนะครับ เราก็หยอดกาวรอบหนึ่ง รอบเป็นเป็นรอบรอบด้านหลังนะครับ ที่เราไม่ได้เอาเข้าก็ รอบหนึ่งมันจะช่วยไม่ให้ เชือกมันขยื่นครับ เชือกมันจะติดและแข็งแรงทนทานเชือกไม่ขาดง่ายครับ อย่าลืมติดตามเพจ JK ถักถักเชือกนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาสอนแบบที่สามกันนะครับ